หก สิ่งที่ต้องระวังถ้าไม่อยากพังทั้งชีวิต หนึ่ง เมื่ออยู่คนเดียว ระวังความคิดของตัวเอง ความคิดเป็นได้ทั้งเพื่อนแท้และเป็นศัตรูตัวฉกาจ อยู่คนเดียวเมื่อไหร่ จงเลือกคิดในสิ่งที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่ทำลาย สอง เมื่ออยู่กับเพื่อน ระวังคำพูดของตัวเอง คำพูดเล่นๆ อาจจะทิ้งแผลลึกไว้ในใจคนอื่นได้ อย่าคิดว่าความสนิทคือใบอนุญาตให้พูดกับคนอื่นได้โดยไม่ต้องคิด สาม เมื่อโกรธ ระวังอารมณ์ของตัวเอง อารมณ์ชั่ววูบ ทำลายสิ่งที่เราใช้เวลาทั้งชีวิตสร้างมาได้ในเสี้ยววินาที การกล้าหยุดก่อนที่จะระเบิดคือความกล้าหาญระดับสูงสุด สี่ เมื่ออยู่ในกลุ่มคน ระวังพฤติกรรมของตัวเอง ท่าทีของคุณคือข้อความที่ทุกคนอ่านความหมายออกได้ อยากให้คนจดจำคุณแบบไหน แสดงออกให้เป็นแบบนั้น ห้า เมื่อมีปัญหา ระวังอารมณ์ของตัวเอง อย่าตัดสินชีวิตทั้งชีวิตจากแค่อารมณ์แย่ๆในวันนี้ ปัญหาน่ากลัวน้อยกว่าการตัดสินใจผิดเพราะว่าใจไม่มั่นคง หก เมื่อชีวิตเริ่มดีขึ้น ให้ระวังอัตตาหรือว่าอีโก้ของตัวเอง จักรวาลให้คุณได้ก็เอาคืนได้ จงถ่อมตัวเมื่อยืนสูง และอย่าหลงตัวเองจนลืมว่าความสำเร็จไม่ใช่ของถาวร